สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับ วันนี้ผมก็มีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆมาฝากเช่นเคยนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับ ทำสถิติเข้ามาแล้ว48งวดนะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้ตัวเด่นไปก็เข้านะครับถือว่าสุดยอดนะครับผม ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมเพราะว่าหวยคือการเสี่ยงโชคมีอัตราเสี่ยงสูงนะครับ ข้อมูลหรือแนวทางที่ผมให้นะครับสามารถนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม คราวนี้เรามาดูรีวิวกันเลยนะครับผมที่บอกว่าเข้า48งวดเข้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับใครที่เคยได้ดูแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีเป็นในตัวนะครับดูไปพร้อมๆกับผู้ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับผมจะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่าล่างล็อกนะครับ คำนวณหาเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1นะครับหรือที่ใครหลายๆคนเรียกว่าเลขบนนั่นแหละครับผม จะให้ตัวเด่นไป3ตัวนะครับอย่างวันที่16เดือน1พ.ศ. 2558ให้ตัวเด่นก็คือ328หวยออก351เข้า3นะครับ บางงวดก็เข้า1ตัวบางงวดก็เข้า2ตัวนะครับถ้างวดไหนเข้าผมจะขีดถูกไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับผม ชื่นชอบสูตรนี้วิธีนี้ก็สูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ในช่องผมนะครับช่อง Sitthichok O ยังมีหลายๆสูตรให้เลือกดูเอานะครับผมจะโพสให้ดูอยู่ทุกงวดนะครับผม ตัวเด่นที่ให้นะครับเอาไปวิเคราะห์ช่วยๆกันนะครับผมชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับเอาไปเทียบเคียงกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผมในช่อง YouTube นะครับมีหลายๆท่านอยู่นะครับโพสให้ดูนะครับผมก็ไปเทียบเคียงกันได้นะครับผม ถูกใจไม่ถูกใจยังไงนะครับผมก็เอาไปคิดวิเคราะห์ช่วยๆกันนะครับ ตัวเด่นที่ให้ในวันที่16เดือน6พ.ศ. 2560ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับให้ตัวเด่นก็คือ284หวยออก142เข้า4และก็2นะครับมา2ตัวนะครับผม คราวนี้นะครับมาดูตัวเด่นในวันที่1เดือน7พ.ศ. 2560กันบ้างนะครับสูตรนี้เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับได้ตัวเด่นดังนี้นะครับ2 8 0 2 8 0ชัดเจนนะครับผม คราวนี้เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าตัวเด่นที่ให้นะครับ ในสูตรนี้จะเดินได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับผมจะเป็นพระเอกเดินได้ดีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมใหม่นะครับยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็โปรดช่วยกดไว้ด้วยนะครับผม เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งผมมีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆ3ตัวตรงๆมาฝากจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมจะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับผม โชคดีโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม